มีผู้ชายมาชอบเพื่อนหนู เขาก็หลอกเพื่อนหนูว่าไม่มีแฟน เพื่อนหนูก็ชอบเขา นะผู้ชายเขาก็ชอบเพื่อนหนูด้วยตอนหลังมาจับได้ว่าเขามีแฟนแล้วผู้ชายเขาขอโทษ แล้วเพื่อนหนูกับผู้ชายคนนั้นก็แอบคบกัน ทุกครั้งที่เขามาขอคำปรึกษาจะรู้สึกว่าเพื่อนเราก็ทำผิดนะที่ไปชอบทั้งๆที่เขาก็มีแฟนอยู่แล้ว แต่บางครั้งเราก็รู้สึกโอนเอียงไปกับเพื่อนเราว่าไม่ผิดหรอก เขาไม่ได้สร้างความเดือดร้อนให้ใครตัวเรารู้สึกอึดอัดทุกครั้งที่เพื่อนมาขอคำปรึกษา ก็ขึ้นอยู่กับว่า ผู้ชายมีแฟนแบบไหนเพราะสมัยนี้คือยุคเราเนี่ยนะจะมีความซับซ้อนเกี่ยวกับเรื่องความสัมพันธ์เกี่ยวกับเรื่องศีลข้อ3เนี่ยค่อนข้างจะมากทีเดียวเพราะว่าใช้คำว่าแฟนมันคลุมเครือมากๆนะ บางทีเนี่ยเราบอกว่าเพิ่งคบกันแต่จริงๆมีอะไรกันไปแล้วหรือบอกเป็นแฟนกันแต่จริงๆเนี่ยอยู่กันมา5ปี10ปีแล้วยังเปิดเผยทุกคนรับรู้แล้วว่าเนี่ยอยู่ด้วยกันมาแต่ใช้คำว่าเป็นแฟนไม่ใช่สามีไม่ใช่ภรรยานะโดยแท้แล้วพฤติกรรมเนี่ยนะเป็นสามีภรรยากันเรียบร้อยถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ยไม่มีใครเขาใช้คำว่าแฟนกันเขาใช้คำว่าผัวคำว่าเมียกันไปชัดๆเลยแล้วอย่างในยุคเก่ายุคก่อนเนี่ยนะคือไม่มีการคบลองใจกันนานๆนะคือถ้าหากว่าชอบพอกันก็สู่ขอกันเลย บางยุคเนี่ยไม่มีสิทธิ์กระทั่งจะ ขอกันเองหรือว่าคบหาชอบพอกันเองแต่ว่าจะต้องมีพ่อแม่จับคลุมถุงชนอะไรแบบนั้นมันมีความชัดเจนคือแน่นอนว่ามันไม่ดีตรงที่ ไม่สามารถจะเปลี่ยนใจได้หลังจากอยู่ด้วยกันแล้วแต่นะมันก็มีข้อดีตรงที่ว่า มันชัดเจนนะว่าใครมีสิทธิ์ใครไม่มีสิทธิ์แต่ยุคของเราเนี่ยที่เป็นอิสระมีความเป็นอิสระเป็นตัวของตัวเองมากๆเนี่ยมันกลายเป็นสร้างปัญหามันกลายเป็นเหมือนกับ ไปสร้างเงื่อนไขขึ้นมาเพียงด้วยการใช้คำว่าแฟนหรือว่าคนคบหาลองใจอยู่แต่โดยพฤตินัยแล้วเนี่ยมันเหมือนมันก็คือผัวเมียกันเรียบร้อยแล้วนั่นเองเนี่ยนะถ้าหากว่าเราคำนึงถึงความชัดเจนนะครับถามให้ชัดๆว่าเขามีอะไรเขามีความเป็นอยู่เปิดเผยกับแฟนที่เขาเรียกว่าแฟนนั่นแหละนะหรือเปล่าถ้าหากว่ามีความ พูดง่ายๆว่าเป็นสามีภรรยากันโดยพฤตินัยแล้วแล้วก็อยู่กันแบบเปิดเผยเพื่อนเขาทั้งสองฝ่ายนะทั้งฝ่ายเขาฝ่ายแฟนเนี่ยนะ สามารถรับรู้ได้ว่าอยู่กินมาด้วยกันหรือว่า มีความเปิดเผยว่าเป็นคนที่มีความลึกซึ้งต่อกันเนี่ยนะ อย่างนี้ก็ไม่ควรเข้าไปยุ่งเด็ดขาดคือเราควรให้คำแนะนำไปเลยว่า คนที่เขามีใครต่อใครรอบข้างรับรู้ว่าอยู่ด้วยกันเนี่ย ถือว่ามีเจ้าของแล้วจริงๆถ้าเอาตามกติกานะที่พระพุทธเจ้าท่านตรัสไว้ก็คือว่าหญิงมีเจ้าของนะโดยนับเริ่มตั้งแต่มีมาลัยคล้องคอหมายถึงว่าธรรมเนียมหรือว่าประเพณีท้องถิ่นไหนที่ถือว่าการมั่นหมายใช้พวงมาลัยนะสมัยนี้ใช้แหวนหรือว่าสมัยไหนจะใช้เครื่องไม้เครื่องมืออะไรก็แล้วแต่บอกว่าจองตัวแล้วนี่อันนั้นเนี่ยถ้าใครขืนไปยุ่งด้วยถือว่านะ เป็นความผิดในศีลข้อ3แล้วถ้าหากว่า อันนี้เขาไม่มีเครื่องมั่นหมายแต่ว่าก็เป็นที่รับรู้สำหรับเพื่อนๆหรือว่าหมู่ญาติสนิทมิตรสหายกับเขาเนี่ยนะก็ ถือว่ามีเจ้าของแล้วเช่นกันในยุคที่หญิงชายมีสิทธิ์เท่าเทียมกันเป็นเจ้าของของกันและกันอย่างยุคเราเนี่ยก็ถือว่าทั้งฝ่ายชายฝ่ายหญิงต่างเป็นสมบัติของกันและกันไม่สามารถที่จะไปแบ่งปันได้โดยพฤตินัยนะครับอันนี้ก็คงให้คำแนะนำกับเพื่อนได้เท่านี้แต่ว่าเพื่อนจะ คล้อยตามหรือไม่คล้อยตามนะก็เป็นสิทธิ์ของเพื่อนนะครับ